ปิรามิดหินหนึ่งหนักเป็นตันๆใช่ไหมเขาก็คงจะมีวิธียกแหละ
เฮ้ยมันมีหลายทฤษฎี
เหรอมีเอเลี่ยนมีต่างดาวด้วยเหรอ
ฝรั่งอ่ะ ฝรั่งเนี่ยมันยังไม่เชื่อเลย อ่ะถ้าเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมึงลองไปดูพระเจ้าเคยพูดถึงนะมนุษย์มีตั้งหลายนะมีตั้งหลายเรื่องอ่ะ
ใช่
มีหลายภพภูมิอ่ะมีหลายภูมิใหม่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ แล้วกูจะบอกว่า นักวิทยาศาสตร์บางคนนะเว้ย ยังหาทฤษฎีไม่ได้เลยยังไม่ยอมรับทฤษฎีว่ามนุษย์เลย
แล้วตกลงพี่คิดว่าปิรามิดใครสร้างปิรามิดอ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้ไง
ผมว่าคนน่ะพี่คนสร้าง
ก็ไม่รู้มึงคิดแบบนั้นแต่กูไม่ได้คิดแบบนั้นไง
ถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวทำไมมันไม่สร้างเขาไม่สร้างข้างในให้มันทันสมัยอ่ะ เพราะว่าในปิรามิดข้างในมันเป็นโครงสร้างอ่ะข้างในมันเป็นห้องๆอ่ะถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงทำไมไม่ทิ้งร่องรอยของเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์ที่มันทันสมัยอ่ะอย่างเช่นฝักบัวอาบน้ำอุ่นก็ได้มันไม่เห็นมีในปิรามิดเลยอ่ะ
อะไรนะ มันยัง
จริงๆมันต้องทิ้งร่องรอยของเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นของที่แบบ
ตอนนั้นมันยังไม่พัฒนาขนาดนั้นไง
มีล้ำสมัย นะ
ในยุคนั้นมันก็พัฒนาได้แค่นั้นไง
ก็มนุษย์ต่างดาวไงพี่มันยกหินก้อนใหญ่ๆได้มันก็ต้องมีพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือมีของที่มันเป็นล้ำสมัยแต่ผม
มันกูไม่ได้บอกว่ามนุษย์ต่างดาวสร้าง กูบอกกูไม่รู้
อืม หรือว่าจะเป็นเทพสร้าง
ก็กูไม่รู้แต่มึงเคยเห็นภาพสลักมึงเคยเห็นภาพสลักมึง search ภาพสลักในอียิปต์ดิ
ใช่ใช่ตัวหัวหัวเป็นแมวก็มีอย่างเงี้ยบางทีหัวเป็น
มึงดู
ตัวไม่ใช่คนเงี้ย
มึง search นะภาพสลักอียิปต์ UFO มึงลอง search ดิ
นี่สลักจริง
แล้ว มึงลอง search ภาพสลักหินอียิปต์ UFO
ภาพสลักหิน UFO
อียิปต์ดิ
อียิปต์ เฮ้ย ของจริงไหมเนี่ยมีเรือดำน้ำด้วยเหรอ
กูไม่รู้ กูก็อ่านมาเหมือนกัน
มีเรือดำน้ำมีเครื่องบินด้วยมีฮอด้วย
กูไม่รู้ไอ้เฮียนมั่วแล้ว
เอ้าโถผมจะไปมั่วทำไมกับพี่ดูสิมันมีทั้งเรือดำน้ำมีทั้งฮอมีทั้งเฮลิคอปเตอร์ เนี่ย อันนี้เฮลิคอปเตอร์อันนี้เฮลิคอปเตอร์ อันนี้เรือดำน้ำ เรือดำน้ำ อันนี้คอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อันนี้เรือดำน้ำอันนี้น่าจะเป็นยานไม่ยานก็เรือดำน้ำแหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรือดำน้ำอันเนี้ย แต่อันนี้เป็นคอปเตอร์แน่อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ จริงอันนี้เรือดำน้ำแน่นอน
นั่นโครงการลุงตู่และไอ้สัตว์บอก
<laughs> จริงๆก็เนี่ยมันคอปเตอร์จริงๆเนี่ยพี่ดูเด็กเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันเนี่ย โครงการลุงตู่เฉยเลยเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮลิคอปเตอร์เรือดำน้ำยานอวกาศเห็นไหมผมบอกแล้วว่าฝรั่งมันก็ต้องดูเหมือนผมเห็นไหมเขาวงเล็บไปเลยเห็นไหมเขาบอกแล้วผมไม่ได้มั่ว เนี่ยการเดินทางข้ามเวลาเนี่ยอียิปต์ได้ศิลาจารึกไว้หมดเลยว่าภายภาคหน้าจะมีเฮลิคอปเตอร์เรือดำน้ำนะครับแล้วก็ยานอวกาศ
เรา ไอ้แต่เราสองคนนี้เริ่มรู้แล้วเนี่ย